ครับเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเรื่องของพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภา นะครับ พระพุทธเจ้าองค์นี้ นะครับมีความพิเศษก็คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้รักษาโรคนะครับ โดยในในในจักรวาลในโลกเนี่ยนะครับคนทั้งหลายส่วนใหญ่ก็คือปรารถนาจะให้พ้นจาก เอ่อโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คนทั้งหลายจะค้นหานะครับก็คือการปราศจากโรคภัยนะครับพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับเป็นผู้ประทานความพ้นจากโรคภัยเพราะฉะนั้นจึงได้รับการนับถือมากนะครับ และเป็นพระพุทธเจ้าที่อยู่นอกระบบของพระธยานิพุทธนะครับเพราะด้วยเหตุนี้เนี่ย ศิลปกรรมต่างๆจึงมักจัดจัดพระพุทธเจ้าองค์นี้เนี่ยให้ทรงจีวรเหมือนกับเป็นพระมนุษยพุทธ ทรงจีวรเป็นนิรมานการนะครับ พระองค์ทรงมีปณิธานสิบสองประการในชาติก่อนนะครับที่จะรักษาผู้ป่วยให้หายจากโรคทั้งกายและใจนะครับนะฮะพระองค์ทรงมีผิวกายสีไพฑูรย์นะครับผู้นี้คือสีน้ำเงินด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าองค์นี้จึงชื่อว่าพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาแปลว่าพระผู้เป็นครูแห่งยานะครับผู้มีประภาสีเหมือนกับไพฑูรย์หรือว่าสีน้ำเงิน นะครับนะ ยังไงก็ตามเนี่ยพอเราเห็นพระพุทธเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยเราชอบสับสนกับพระอักโษภยะนะครับแต่ว่าขอให้ดูซิว่าถ้าในมือขวาแทนที่จะแสดงปางมารวิชัยกลับแสดงปางประทานพรแล้วถือผลสมอบ้างต้นสมอบ้างในขณะที่มือซ้ายถือหม้อยานะครับก็ขอให้รู้เลยว่าองค์นี้ไม่ใช่พระอักโษภยะแต่หมายถึงพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภา นะครับ บริวารของพระองค์นะครับคือพระสุริยประภาและพระจันทรประภาเป็นพระโพธิสัตว์แห่งแสงอาทิตย์และแสงจันทร์นะครับพระโพธิสัตว์แห่งแสงอาทิตย์มีผิวสีแดงถือพระจันทร์บนมวยผมบ้างหรือว่าถือในพระหัตถ์บ้างนะครับหรือว่าถือดอกบัวที่มีพระอาทิตย์บ้างนะครับส่วนพระจันทรประภานะครับมีผิวสีนวลเหมือนกับพระจันทร์แล้วก็ถือพระจันทร์บ้างหรือถือดอกบัวที่เทินพระจันทร์บ้างหรือว่าบนมวยผมมีพระจันทร์บ้าง นะครับ นอกจากนี้ในมณฑลของพระองค์อาจจะมีพระพุทธเจ้าองค์อื่นอีกเจ็ดองค์ที่มี บารมีในการรักษาโรคต่างๆกันนะครับพุทธเกษตรของพระองค์ชื่อว่าไวฑูรยนิรภาสนะครับอยู่ทางทิศตะวันออก พระไภษัชยคุรุได้รับความนิยมนะครับไม่เฉพาะในทิเบตเนปาลเท่านั้นแต่ว่าได้รับความนิยมในศิลปะขอมด้วยนะครับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี้ทรงสร้างอโรคยศาลและก็เทวาลัยประจำอโรคยศาลจำนวนมากนะครับแล้วจารึกโรงพยาบาลเนี่ยได้กล่าวสรรเสริญพระไภษัชยคุรุรวมถึงพระสุริยประภาและพระจันทรประภาไว้ แสดงว่าอาณาจักรขอมสมัยบายน รู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับรวมถึงพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นะครับ ว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคนะครับคราวนี้ปัญหาคือพระพุทธพระพุทธรูปสมัยบายนเนี่ยนะครับบางองค์มีผลก้อนก้อนกลมๆแล้วกันผมเรียกว่าก้อนกลมๆอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับจะเป็นผลสมอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอยู่ในมือนะครับจะเป็นจะเป็นพระนาคปกหรือไม่นาคปกก็ได้ก็มีบางคนสงสัยว่าเป็นพระไภษัชยคุรุหรือเปล่าแต่ปัญหาคือพระพุทธรูปแบบนี้เนี่ยไม่มีจารึกติดองค์เลยว่าเป็นใครก็เลยเกิดปัญหา นะครับปัจจุบันเนี่ยมีทฤษฎีใหม่ว่าขอมอาจจะนำเอาปฏิมาวิทยาของพระวชิรธรมาออกแบบเป็นพระไภษัชยคุรุก็ได้เพราะว่าเราเจอพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าบางองค์เนี่ยนะครับที่แสดงท่าทางเหมือนกับพระวชิรธรแต่เจอในอโรคยศาลนะครับก็บางท่านก็เลยเกิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะครับตั้งทฤษฎีว่าแท้จริงแล้วพระวชิรธรที่ผมสอนไปก่อนหน้าเนี่ยแท้จริงแล้วคือพระไภษัชยคุรุไวฑูรยประภาหรือเปล่านะครับ คราวนี้ในศิลปะทิเบตนะครับพระไภษัชยคุรุได้รับความนิยมอย่างมากนะครับมีผิวกายสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีแห่งไพฑูรย์นะครับทรงจีวรแบบสังแบบนิรมานกายนะครับไม่ทรงเครื่องนะครับพระหัตถ์ขวาแสดงปางประทานพรแต่ว่าถือผลสมอหรือต้นสมอในพระหัตถ์นะครับขนาบข้างด้วยพระโพธิสัตว์สององค์องค์หนึ่งคือพระสุริยประภามีผิวสีแดงอีกองค์หนึ่งคือพระจันทรประภามีผิวสีนวลนะครับ ส่วนพระไภษัชยคุรุในศิลปะจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเรียกพระองค์ว่าพระยากุชินะครับ ศิลปะจีนเนี่ยจะจำเป็นจะต้องสังเกตบริวารว่าขนาบข้างไปด้วยพระพระโพธิสัตว์สุริยประภาและจันทรประภาหรือเปล่านะครับส่วนศิลปะญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะสังเกตได้ว่าในพระหัตถ์ซ้ายของพระองค์มีหม้อยาเล็กๆอยู่นะครับ บางครั้งเนี่ยปณิธานสิบสองประการของพระโพธิของพระพุทธเจ้าไภษัชยคุรุก็กลับกลายเป็นขุนพล สิบสองคนนะครับถือดาบพร้อมที่จะต่อสู้กับโรคสิบสองประการ ครับลองดูภาพนี้ภาพแรกเนี่ยเป็น เป็นพระไภษัชยคุรุในศิลปะจีนนะครับพระองค์ประทับนั่งตรงกลางนะครับแล้วก็มีพระโพธิสัตว์ถือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ทำให้เราทราบได้ว่าองค์กลางนี้คือพระไภษัชยคุรุ ส่วนในศิลปะญี่ปุ่นภาพนี้นะครับเป็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีขุนพลสิบสองคนซึ่งหมายถึงปณิธานสิบสองประการของพระพุทธเจ้าไภษัชยคุรุไวฑูรยประภา